ค่ะต่อเนื่องกันกับช่วงของพาณิชย์บอกข่าวค่ะวันนี้อยู่กับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมสวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะเช้าวันนี้มีอะไรมาพูดคุยกันบ้างคะท่านพาณิชย์
ครับก็จะมีข่าวในเรื่องของสินค้าเกษตรนะครับที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้องเกษตรกร ออกสู่ตลาดช่วงนี้นะครับช่วงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้าวนาปี นะครับก็ ความจริงเคยเล่าในรายการให้ฟังไปแล้วรอบหนึ่งนะครับในส่วนของเรื่อง มาตรการตามนโยบายของรัฐบาลในการที่จะช่วยเหลือชาวนานะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการหลักหรือมาตรการเสริมนะครับมาตรการหลักก็อย่างเช่น ชะลอการขายนะครับเพื่อ ไม่ให้ ข้าวออกสู่ตลาด เร็วหรือมากจนเกินไปในช่วงที่ผลผลิตออกนะครับก็ สมัยก่อนเราก็เรียกว่าจำนำยุ้งฉางนั่นแหละครับถ้าพี่น้องเกษตรกรมียุ้งฉางของตัวเองก็ จะได้รับ เงินค่า เก็บนะครับก็ 1,500 บาทต่อตันนะครับ ถ้าหากว่า ไปใช้เรียกว่าใช้บริการของสหกรณ์การเกษตรนะครับก็ 1,500 บาทเหมือนกันแต่ว่าสหกรณ์รับ 1,000 แล้วก็คืนให้กับ เกษตรกรเจ้าของข้าว 500 บาทต่อตันนะครับเก็บไว้เป็นเวลา 5 เดือนนะครับแล้วก็ในส่วนของ มาตรการอีกมาตรการหนึ่งอันนี้เรื่องของสภาพคล่องนะครับชดเชยดอกเบี้ย 3% โดยทางธกส.นะครับจะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ มาตรการ อีกอันหนึ่งนะครับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังเกี่ยวข้าวบางท่านอาจจะทราบแล้วอาจจะยังไม่ทราบสมัยก่อนที่เราเรียกว่า ค่าช่วยเกี่ยวนะครับแต่ทุกวันนี้ใช้คำว่าค่าบริหารจัดการก็คือ ไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทางธกส.ก็จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยตรงนะครับ ในส่วนของราคาข้าวเปลือกช่วงนี้นะครับข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสด 9,500 ถึง 10,000 บาทต่อตันนะครับ ข้าวแห้ง 15% นะครับความชื้น 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสด 10,000 ถึง 11,500 บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวแห้งนะครับ 15% 12,000 ถึง 13,000 บาทต่อตัน มะลิ 105 นะครับเกี่ยวสด 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตัน มะลิแห้งนะครับ 15% ความชื้น 13,000 ถึง 13,500 บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนนะครับซึ่งก็ น่าจะเก็บเกี่ยวหมดหรือแทบหมดและอาจจะมีหลงอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ชนิดฝักนะครับ5 บาท 10ถึง5 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม เมล็ดความชื้นสูงนะครับ 30% 6 บาท 60ถึง7 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดแห้งความชื้น 14.5% 9 บาท 10ถึง9 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมราคาขยับจากเมื่อวาน 10 สตางค์ต่อกิโลนะครับ ในส่วนของราคาผัก ตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัมลงจากเมื่อวานอีก 5 บาทนะครับผักชีลาว 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมลงจากเมื่อวาน 5 บาทต่อกิโลเช่นเดียวกัน พริกฮอตแดง 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตแดงขยับขึ้น 10 บาทนะครับพริกฮอตเขียว 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ขยับขึ้นจากเมื่อวาน 5 บาทต่อกิโลนะครับถั่วฝักยาว 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาลงมา 6 บาทนะครับจากเมื่อวานผักบุ้งจีน 24 บาทต่อกิโลกรัม คะน้า 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาลงจากเมื่อวาน 5 บาท กิโลนะครับ ผักกะหล่ำ 12 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอก 15 บาทต่อกิโลกรัมลุย 6 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน มะเขือเปราะ 10 ถึง 11 บาทต่อกิโลกรัมราคาลงจากเมื่อวาน 6 บาทต่อกิโลนะครับ กวางตุ้ง 3-5 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็แตงกวา 5 บาทต่อกิโลกรัมนะครับช่วงนี้ผักส่วนใหญ่ราคาค่อนข้างลดต่ำลงนะครับเพราะนั้นก็เชิญชวนให้รับประทานผักกันเยอะๆแล้วก็จะดีกับสุขภาพด้วยนะครับ ในส่วนของราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์ม74 บาทต่อกิโลกรัมนะครับหมูชำแหละเนื้อแดง 130 ถึง 150 บาทต่อกิโลกรัมสามชั้น 170 ถึง 180 บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสัน 140 ถึง 160 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับไข่ไก่เบอร์ 0 4 บาท 80 สตางค์ต่อฟองเบอร์ 1 4 บาท 60 สตางค์ต่อฟองเบอร์ 2 4 บาท 30 สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์ 3 4 บาท 10 สตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านพาณิชย์มากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ